พวกเราถอดเสื้อหมดเลยอย่างเราอ่ะ
ถอดแค่เสื้อได้ไหม ถอดเสื้อ
อ่านั่นแหละก็ถอดแค่เสื้อ
ถอดถอด อ่าผมถอดไม่หมดเลย ใครวะใครวะ
ไม่รู้เห็นคนยิงถือบีสองห้าศูนย์ยิงอยู่
พี่หมูอยู่ไหนตรงไหนพี่หมูอยู่ตรงไหน ผมอยู่ตรงที่ผมตายเมื่อกี้
อ่าพี่อยู่ทางหน้าสมอ เฮ้ยใครยิงพี่วะ
ว่าผมอ่ะ
เองเปล่า
ผมเอาแน่แน่แน่ผม
เออ
แน่ผมก็โดนอยู่
พี่ถอดเสื้อก็ถอดเสื้ออยู่บอกว่าถอดเสื้อเพื่อกัน
ผมเห็นเป็นเสื้อผมเห็นคิดว่านั่นไงสีส้ม หยิบปืนควักออกมาเลย
เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
แรปเปอร์เพอ ไปไปไป
มันยิงมาแล้วช่วยหน่อยดิ
ผมไม่รู้อันนี้ผมอยู่ไหน้
โอ โอ้
อยู่ไหนมัน
โอ้
มองไม่เห็น
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหมไหมมันยิงไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยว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  พี่มุกปากทางนะปากทางปากทาง
โอ้ยใครยิงใครยิงข้างบนข้างบนข้างบนระวังระวัง
เฮ้ยใครวะ
โอ้ เฮ้ยระวังข้างบนข้างบนข้างบน
บนบนบนหนึ่งตัว
เออ เพิ่มเลือดเลยอย่าไปยืนนิ่งๆดิขยับซ้ายขวาด้วยขยับอย่างพี่ดู ข้างล่างข้างล่างหนึ่ง มะเร็งหัวพี่อยู่ข้างบนอ่ะโอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้น่าน่าน่า
ผมกำลัง
โอ้
ลักลอบเข้าไปอยู่
โอ้ โอ้
ผมไม่ใส่บู๊ผมใส่แจม แจมไม่หมดอะแจมอะไรก็แจม
อ๋อ
โดนโดนโดน เฮ้ยมันมันมันเล็งผมมันเล็งผมมันเล็งผมจะตายแล้ว
โอ้ข้างบน ลงลงลงดิลงไปดิ
โอ้ยบีดดิ้งอ่ะหายบีดแล้ว โอ้ โอ้ยเพิ่มเลือดอยู่เพิ่มเลือดอยู่ ตอนนี้มันเล็งใครอยู่
โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ยเช็ด เริ่มเบื่อตัวเองแล้ว ไอ้ข้างบนมึงยิงกูนักเน่เดี๋ยวกูเอามั่ง
โอ้มันวาร์ปได้ด้วยเก่งเหลือเกิน แล้วกูถือไฟทำแมวอะไรเนี่ยมันเป็นที่สิตา
ไอ้ข้างบน
ตอนนี้ผมอัดอยู่นะ
อ่า
ผมนะผมต้องตายแน่เลย
อัด อัดยังหนึ่งสองสามดิ
นะ หนึ่งสามอัดแล้ว
อัดยัง
โอ้ย เอออยู่นี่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  อายา เดินปะทะหน้ามันเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอก้มหลบตรงนี้ก่อน หมูตายยัง
พร้อมยังนับดิ
หนึ่ง สองสามไปแล้วเว้ย เดี๋ยวนะผมกำลัง reload แม็กอยู่ มันอยู่ไหนพี่หมูมันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย พี่หมูหาเสื้อไหม
โอ้ยิงเข้าหัวไปสองนัดไม่ตายเช็ด
พี่หมูอยู่ไหนวะ
อยู่สมอว้าสมอ
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
ว้าสมอเร็ว
อะไร you kill my dog เฮ้ยโอ้ ยังไม่ใช่วิธีเกียนเนี่ย เฮ้ยมีมีคนมาท้าอยู่
พี่นั่นแหละ
คนไหนพี่อ่ะ
อ๋อใครยิงกู อ๋ออ๋อ
ใครใครคนคนไหนพี่
ตายห่า
คนไหนพี่คนไหนพี่ ผมไม่รู้
โอ้เฮ้ย อ่ะลืมกันไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
ลืมกันไปเลยที่ทักทายเฮ้ย
โอ้ยข้างหลัง
หมูอัดพี่หมูอัด โอ้โหโหโห
โอ้เชิด
คำดาวคำดาวแมนคำดาว ยับยับ ยับยับ เมื่อไหร่มันตายพี่เอ้ยใครยิงผมใครยิงผมอย่ายิงอย่ายิงผมอย่ายิงผม
เอ้ย วาร์ปสมอลเร็วๆเข้า โอ้ย
มันยิงอัดนี่หว่า
บอกแล้วไงบอกแล้วไงว่าพี่รีบเฮ้ยมีคนดักสมอด้วยระวัง
ตาย ตายเลย
มีคนดักวาร์ปสมอด้วย
ตาย ตายเลย
ตายห่าอ๋อ โอ้ตายห่าเหมือนกันเว้ย
ตาย ตายแบบ double หาเลยอะ
วีอตายห่า
วีออตาย เดี๋ยวว่าก่อน วีอตายห่า
มีคนยิงกันแถวนี้
พันนี้ก็น่าจะพันนี้ก็น่าจะเอ่อสู้ในสมอสักหนึ่ง part อะ
ตายห่า
ตายห่าพี่ฆ่าผมไหม เออตายเลย
ยังมีคนหาว่ากูแฮกอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อ่าตายห่า
เอ้ยผมผมจะ warp ไปนะผมจะ warp แล้ว อย่าอย่าอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงผมผมจะ warp ไปแล้ว
ไม่รู้ใครมาไม่รู้อะระวังนะแถวนั้นอะ
ผมกระโดดผมกระโดดผมกระโดดอยู่ผมกระโดดอยู่
เยอะด้วย
เฮ้ยใคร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 
โอ้ใครฆ่ามันดิฆ่ามาเร็ว
กูวิ่งหลบแล้วโกยโกยทโยม
โอ้ไม่ช่วยพี่วะมันมันถอดหมดเลยน่ะ
เดี๋ยวงั้นผมถอดกางเกงกับเสื้อจะเป็นจุดเด่น
ถอดทำไม
พี่หมูเปล่าอ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมหาพี่หมูด้วย ไป
พี่ถอดเสื้ออย่างเดียว
เป็น อ่าผมถอดกางเกงด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ร้องคาราโอเกะกันไหม
Come on girl Come on girl
Someone my best
โอ้
พี่หมูอยู่ไหน โอ้แคบโอ้แคบโอ้แคบ
กำลังดู
มันยิงหัวยิงยากมากเลย
โอ้
ตายตาย ตายยังไงก็ตายอ่ะไม่เหลือ
ไป วีเอาตายห่า
โอ้ผมได้หมวกกันรังสีอุลตราไวโอเลตมาเอามาทำไมอะวะ
หลัง หลังสีอุลตราไวโอเลตด้วย
รังสี ยู วี
โอ้มีคนยิงใส่มา
เดี๋ยวผมจะไปสมทบให้
โอ้มีคนยิงงามดากมาเช็ดไหม
ทำไมหมูตายยากจังผมตายโคตรง่ายเลย
คนเทพก็ตายยากสิเนาะ เอ้ยเองบอกว่านั่นน่ะยิงกับมันอ่ะ เฮ้ยพี่เอง
เออ
ใช่เองแบบว่าเมื่อกี้
เวลลี่ฆ่ากูตายเฉยเฮดเฮดด้วยนะ เอ็ม พี ไฟ A A สี่ A A โฟ ดิเออ A สี่เฉย เดี๋ยวว้าไป เลย
Fuck to headshot headshot
W A R
headshot damn headshot damn <laughs> ทำไมวันนี้กู headshot อย่างเดียวเลยวะ
ผมมึงไม่ได้เฮดช็อตใครเลยเดินอยู่นิ่งก็เอื้อ
headshot พี่มาเลย headshot
ลง ลงเอ้ยพี่หมูผม
headshot
ผมไม่ใส่หมวก เอ้ยไม่ใส่หมวกก็โดนยิงอย่าไม่นี่ไงพี่หมูเจอแล้วหันหลังมาโอ้
Dude, quit spawn killing.
พูดอะไรวะ
ตายห่า
Spawn killing.
วีอตายห่า
Thank you.
แต่เอา thank you เฉยปวดหัวเลยพี่หมูพี่หมูผมเอง
โอเค
ผมถอดหมวกอยู่ เคเค
ถอดเสื้อดิ
เคแล้วปวดหัวเลย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดไม่ให้หมดแม่งเลย ถอดไม่ให้หมดแม่งเลย
โอเค
<laughs> ยิงหัวแม่งมาเล่น
มาไปหาฆ่าคนกัน เฮ้ยใครวะ
โอ้ผมนอก
เฮ้ยข้ามันข้ามันนี่ข้ามัน
ไหนไหน
โอ้นอกนอก
อุ้ยตกใจอุ้ย
เอ้ยทำไมมาเกิดบนต้นไม้วะ
ฮะ หันหลังมาก็โดนยิงตาย
พี่มาเกิดบนต้นไม้เลย
ทำไม มันเล่นปืนโหดกันจังวะผมเล่นปืนโคตรกระลากเลย S M A L L small นี่ อะไรวะ big คืออะไรวะ big อ๋อวาร์ป small แม่งมีวาร์ป big ด้วยเหรอวะ
โอ้ shit
มีคำสั่งนี่เหรอเอ้ยมีคนเข้าแล้วมาวะ เออใครตายแถวนี้วะบ๊ายบายเจอกัน <laughs> อย่ายิงกรู
โอ้ตายแก โอ้ยวามาสมอเร็ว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 
เพิ่งตายเสร็จเมื่อกี้ให้วาร์ปไป small เลยปวดหัวเลยอย่างนี้ ห้องน้ำเลยเฮ้ยกดผิดเฮ้ยกดผิดเอากดถูกนี่วะ เฮ้ย
มาเร็วนี้โอ๊ตเปล่าโอ๊ตเปล่า
ยังยังไม่ได้ไปอย่าเพิ่งไปสมทบกับใคร
โอ้ โอ้
พี่หมูผมมาเอ้ย นั่นใครวะ หูหูหู แน่ตายแล้วโอ๊ตฆ่าตายคนหนึ่งแล้วสุดยอดเอ้ยเอ้ยไอ้อามายุ่งกับกูตาย
ตายห่าเลยทีเดียว
ฆ่าคนหนึ่งตายมันก็โดนตายต่อ ไม่ สุดยอดจริงๆเลย ไอ้ลูกคนนี้ กูมาเกิดที่ไหนเนี่ย ว้าแป๊บนึง มันอยู่ A R P S M S M A L L L เออไปเลย ไปเลย โอ้กระตุก ยายาผมไม่เล่นผมไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย สายแจมสายแจมตัวสายแจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่หมูอยู่ไหน
ตายแล้ว
มาแล้วผมมาแล้วบอกด้วยผมอยู่ตรง เอ่อ
อยู่สมอยอะตอนเนี้ย
ตรงไหนดีวะ พี่หมูจำทางที่พี่หมูมันมีแท้งเสียงแดงว่ะ
ไปทำอะไรตรงนั้นมามาสมอเร็ว
นี่ผมผมผมอยู่ตรงนี่ผมอยู่ตรงสมองไง เดี๋ยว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  ผมไม่ผมอยากแจมตอนนี้ผมอยากแจม เสียงเครื่องบินนี่หว่า ผิด พี่พี่หมูมาตรงคล้ายๆลงรถอะที่มันเป็นประตูแบบปิดจากอะไรวะเรียกว่าอะไรประตูอะไรประตูบานเลื่อนหรือไงเนี่ย มาสมทบกับผมก่อน ไม่ค่อยไปเอ้ย
เร็ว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 มาช่วยก่อนเร็ว
โอเคมาต่อเมื่อกี้หลุด เฉย โอ๊บ อืม อืม เอ้ยเกิดเกิดใกล้สมอเลยเว้ยดีดีดี ตอนนี้กำลังเข้าไปที่สมอละ
ฉีดในนี้อ่ะ ฉีดยุงในนี้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนแล้วกันเขาฉีดยุงแป๊บ
ฉีดยุงฉีดยุงฉีดยุงกันทุกวัน เอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วติด เปิดอ่าปิดเรียบร้อย เก็บ กระสุนเป็นพกไม่ใช้ก็เก็บมา เก็บมาทำแมวอะไรไม่รู้ เก็บเก็บให้หมด เฮ้ยเอ้ยอันนี้ของใครอ่ะ นี่มันของตัวเองนี่หว่า นี่มันของตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ปะวะ มันมีขึ้นชื่อบอกไหม เนี่ยมันขึ้นชื่อบอกเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ดูแม่งของกูเอง ปวดหัวเลย เฮ้ยเปิดไฟปิดไฟดิเออปิดไฟ ปิดตู้ใจจอนแล้วก็ไม่นอนปิดตู้ไม่ได้ ฮึบ ไปแล้วเว้ยไปแล้ว ไม่ใช่บนไม่ใช่บน นี่มันลุยกันข้างนอกครับผมไม่สน เอ้ยลุยข้างนอกพี่ดิอยู่ข้างในแม่งเลย อย่างนี้ตัดอย่างเงี้ย เออเออตายสุดยอด ก็ถือปืนเอ้ย โห บ้านนี่หลังเบลเลอร์ อ่าถ้ายินเสียงฉีดยุงก็อย่าไปว่าผมนะครับ <laughs> เขียนไหมเขียนไป งั้นผมขอปรับนี่ก่อนนะฮะ อ่าให้มัน พิมพ์อะไรของตูเนี่ย โอเค เอ้ย ทำไมทำไมเปลี่ยนไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเปลี่ยนไม่ได้ เอาเอาจะเวงปืนลั่น โอ้ โอ้ อ่าอ่า โอ้หมีแดงหมูแดงเต็ม นี่ไม่ใช่สมอนี่หว่า แถวนี้สมอแถวนี้สมอ โอเคเรียบร้อย ช่างมัน โอเค แถวนี้นี่ดังกระแรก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 อุ้ยอุ้ย โอ้ my god วับก่อนวับก่อน A R P S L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  ไป เร็ว เรนเดชันแล้ว เรนเดชันแล้ว สองวิ อะไรวะ โอ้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 จะตายเอา โอ้โอ้หมีแดงหมูแดงหมูแดงยายา เออลั่นหมดแม็กเลย เอาแล้วเอาแล้วโอ้ เออ มันไม่เล็งเรา มันไม่เล็งเราครับ มันเล็งคนอื่นครับ วันนี้เรากำลังฮิวเลือดตัวเองอยู่ มาดูของอันนี้กันดีกว่า แม่งไม่มีอะไรเลย นี่ขอบคุณครับ มันเลื่อนลดเลือดเพิ่มวะ เลื่อนลดนี่หว่า ไปไปไป เอาไงดี เอาไงดี จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตายแล้วเอ้ย อือ ไปแล้ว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 กูกู ตรงนี้ตรงนี้ ตามไปล่อมันครับ อันนี้มันยืนนิ่งๆครับแล้วก็สอยมันเลย อืมอ่ะ ผมไม่น่าไปฆ่าเขาเลย killer kill you เออแม่งปวดหัวเลย โดนโดนฆ่าตาม ช่างมันนะ part นี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรดีอีกแล้วครับ อืม
Yeah.
มันบ่นอะไรของมันวะ โดนยิงตายโอเค ช่างมันนะถือว่า part นี้ไร้สาระไปไม่เกิดเด้อ part นี้ถือว่าไร้สาระไปวันๆเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะเล่นอีกแล้วเนี่ย โอ้แบบนี้น่าจะวิสวิสีวิไลมากเลยเอาปืนลั่นขอโทษ ไอ้ตรงสมงสมอนี่ไม่ต้องไปนะครับมาเล่นกันตรงนี้ก็ตายบ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ แมวนะ หมานะแมว เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินมาทางนี้ปล่อยของมานะครับหนึ่งสอง ปล่อยของ โอ้แม่งอยู่ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Hi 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 hey guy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 s
Don't shoot me, dude.
uh, don't shoot me. Yeah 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 yeah.
Friendly. Yes, friendly. I'm, I'm not a motherfucker.
เอ้ามึงด่ากูทำแมวอะไรวะ
Everyone else.
ด่าไหม กูตก ด่ากูทำด่ากูทำแมวอะไร
Do you have a house? Like, no.
I don't uh I I haven't house. I'm alone I'm alone I'm alone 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 ยิงแม่ง
I just started the server.
อย่ายิงกู จะไม่ยุ่งนะครับคนอื่นผมจะไม่ยุ่งมันมันไว้ใจกันไม่ได้เนื่องจาก ไอ้พัดก่อนแม่งโดนไปแล้ว โดนแบบ โดนเรียกแล้วก็โดนปั้งนัดเดียวจอดไอ้นี้จะไม่ยุ่งครับ มาไหมมันมาไหมมันมาไหมจะยิงจอหัว แน่มันไม่มานะครับ เจอใครฆ่าหมดอ่ะ <laughs> ไม่ใช่คนดีนะ อย่างผมนี่มันไม่ใช่คนดี ต้องไปหาที่ศรีวิไลตอนนี้พี่หมูก็ไม่อยู่แล้ว ไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไปเดี๋ยวนะอย่างที่เป็น อย่างอย่างที่เป็นดีเฮ้ยอย่างที่ โอเคมากันต่อ หยุดหยุด stop now ถือขวามา เฉาะไม่ได้หรอ งั้นก็ต้องขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากเราก็เหนื่อยเหนื่อยมาแล้วนะครับ เดินไปมานี่เหนื่อยเลย ไปสมอไปที่ไหนประมาณนี้เหนื่อยๆนะครับ เนื่องจากหน้าตาดีเกินไป ใช้ได้นะครับ แม่ยอดเยี่ยมจริงเลย รอแป๊บ อืม อือหือ ใช้ได้ คือว่าครั้งนี้ก็สำเร็จไปรุ่ร่วงนะครับ กับการที่ได้ฆ่าคนนะครับ โอ้มีว่าทำไมวะฉันไม่เปิดเนี่ย อืม โอ้ งั้นก็ต้อง จากลากันแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย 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 ยิงเงยหน้าเลย หน้าซีดเลยทีนี้